มาครับ มากินครับ แล้วล่ะครับ สาคูข้าวโพดครับ แล้วล่ะครับ มากินนำกันครับ จะเติมกะทิลงไปครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะเติมกะทิลงไปครับ มันจะได้แซ่บๆ มาครับ มาครับ โอ้ เป็นตาแซ่บแฮงครับ หวานมันล่ะครับตอนนี้ มาครับ